ลูกเจ้า
อืม
มีแต่บ้านเลี้ยง
เอา
บ้านเลี้ยงเจ้าบ้านลูกเจ้า เจ้ามาว่าเครื่องว่าเองมันเยอะลูก
เออเอาข้าวสารให้พ่อ
ข้าว ข้าวเจ้า
อืม
เอาเอาข้าวเจ้านะให้พอได้กินก่อนประมาณสี่ห้าโล
มันไม่มีข้าวเหนียวนะ
อืมนี่ก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาไปส่งอีก
ไว้ไว้เขาเจ้ามาเพื่ออัมประหยัด
เอออันนี้อันนี้ให้เอาไว้หุงกินมื้อนี้ก่อน
โอ
โอ้เป็น้
เออ
กินหลายวันเลยเนาะ
ได้ ได้
หุงถ้วยเดียวก็
สามสี่วัน
เออ
กินผู้เดียวสามสี่วันเลย
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอากลับไปให้อีกเพื่อนเอากลับไม่ไหว
ทำไม่ไหว
มันหนัก เออปลาร้าก็ยังไม่เอากลับเนาะ
เห็นไหม
เดี๋ยวเอาไปส่งตอนเย็น
อืม
เออ ปลาถ้ามันเหลือปิ้งก็กินอันขาย
ขายเลยเลยเนี่ย
เออเราไม่กินเลยบ่
ไม่กิน
เออเอาขายเอาเลยให้ปลาไปขายอะไรขายยี่สิบ
เที่ยวบ้านกับแต๊ด
ยี่สิบ
เออ
นะ
บาทเนาะ
ไปแล้วแต่มา
ยี่สิบบาทเนาะกลับก่อน
เออ
เดี๋ยวตอนเย็นเออเดี๋ยวพุทธจิงรีดไว้ให้
เออ
เก็บไว้
เออแบ่งกินของใครของมันเลยข้าวสารเนี่ยจะได้ไม่ทะเลาะกัน
ไปมันเลยมันต้องกินเลยมันมีตัวไว้ตัวมันเลย
เออไม่ต้องไม่ต้องกินรวมกัน
โอ้บ้าไปแล้วว่ามีเจ้าเดี๋ยวโต๊ะจังไปแล้วว่าเปิดยังไงว่ามันก็เปิดได้ดุเลยทิศมือทิศมือเดือนไปบุญเทืองว่ามันเกินก็ไปเปิดอะไรก็ไป
เออ
พระพระบื้นโรบื้นกับ
ดีละ
ที่นู้นก็ไป
หาเงินได้ก็ซื้อแหละ
โอ้ซื้อกินก็ไปไอ้ซื้อโต๊ะเจ้าทางตุ๊กจึกอะ
เออ
สบายนะเนี่ยก็ดังในรอบสุดท้ายเลยเนี่ยถึงว่าขึ้นเปิดจงก็ไปก็ก็
เออ
นอกจากว่ามีเจ้าเรียกเรื่องมันยังเปิดจง
เออ
ว่าเปิดหน้าว่ามันไม่เจ้าอันมันเนี่ยเพื่อนเยอะมันนี่
ขาย ขายของได้ก็หาซื้อข้าวสารป่ะนี่
เออ
เออ
เอง
เอาแบบแบ่งเบาหน่อย เออ เพิ่นเอาไปเท่านั้นก่อนข้าวสารเดี๋ยวเราตอนเย็นค่อยเอาไปส่งเพิ่นเอากลับไม่ได้นะครับ เพิ่นไม่มีที่ใส่นะ ปลาร้าก็จะเอาแต่ว่าเอากลับไม่ได้ มันหนักนี่ปลาร้าหนึ่งกระปุกนะ นี่ นี่ อันนี้ปลาร้านะท่านว่าจะเอาให้นั่นแหละเพิ่นไม่มีปลาร้ากิน ก็ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยใส่ซาเล้งเอากลับไปส่ง พร้อมกับข้าว ข้าวสาร อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยไปขุดแมงจีล่อนะท่านไปขุดแมงจีล่อให้กินหน่อย เออ เอาก็เป็นปัญหาโลกแตกพี่น้องเลย <laughs> เออ จักสิวานอะไรพี่น้อง เออ อันหาพวกเห็ดพวกอะไรได้เนี่ยขายขายเงินอันขายขายแล้วได้เงินมาเนี่ย แนะนำให้เพื่อนซื้อข้าวสารเก็บเอาไว้หน่อยอย่าไปซื้ออย่างอื่นจนหมด ซื้อแต่แนวบ่เป็นตาพี่น้องเอ้ยได้เงินมาเมื่อละสามสี่ร้อยบางเทื่อนะ ขายนั่นขายนี่ได้นะ เอาไปใช้แนวบ่เป็นตาหมด แทนที่จะซื้อข้าวสงข้าวสารเอาไว้หน่อยแบ่งเบาภาระเราหน่อย มันจะได้ ไม่ต้องขอกับเราบ่อยอะนะ เออเราก็ไม่ใช่ว่าเป็นมหาเศรษฐีพี่น้องเอ้ยเงินเดือนสามเจ็ดแปดพัน อืมนาผมก็ไม่ได้ทำนา ถ้าผมทำนากับใครอยู่ อันนี้ผมไม่ได้ทำนานะผมไปทำแต่จิตอาสานะไม่ได้มีเวลาทำนา เออ เอาโอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน เราก็เหลืออยู่นิดเดียว เราก็เก็บไว้กินของเรา เราก็กลัวไม่ชนเดือนเหมือนกัน เออ เดี๋ยววันนี้นะทุกท่านจะไปสำนักสงฆ์นะฮะ พระอาจารย์โทรมานะครับ เมื่อวานนะครับ ว่าอยากจะขอแรงนะฮะ ไปช่วย ยิงฝ้านะท่านพระอาจารย์ตอนแรกว่าจะเอ่อเอาผ้าเต็นท์นะครับ เอาผ้าใบนะครับ ทำคล้ายๆเหมือนป้องกัน ขี้จิ้งจกขี้ตุ๊กแก หล่นใส่ที่นอนไปไปมาๆซื้อแผ่นฝ้านะครับ มายิงเลย นะครับ ก็ ขาดขาดคนยิงฝ้านะท่าน เออเดี๋ยวผมจะไป ตีฝ้านะครับ ถวายพระอาจารย์วันนี้นะท่าน นะครับ ไปช่วงเช้าช่วงบ่ายนะมี มีงานที่ต้องไปต่อนะเสร็จไม่เสร็จก็ทำทำแต่ตอนช่วงเช้า นะเพราะช่วงบ่ายผมมีภารกิจวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยไง ถ้าไม่ไปวันนี้วันวันวันอื่นเนี่ยมันไม่ได้ไง มันต้องไปวันนี้นะทุกท่านวันอาทิตย์ ผมก็เลยจะแบ่งเวลาเป็นช่วย ช่วยงานพระอาจารย์ ช่วงเช้าช่วงบ่ายผมก็ไปธุระ ธุระของผมนะทุกท่าน อืมเดี๋ยวถ้ามันไม่เสร็จค่อยไปทำ อ่าถวายพระอาจารย์อีกทีหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นวันจันทร์นะ เออ วันนี้เอาเอาตีฝ้า กุฏิพระอาจารย์เล็กๆน่าจะเสร็จอยู่แล้วมั้ง ถ้าถ้ายังไม่ได้ขึ้นโครงก็อาจยังไม่เสร็จนะ ถ้ารวมขึ้นโครงขึ้นอะไรด้วยอาจจะยังไม่เสร็จ เอา โอเคฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ